เจ้าเป็นอนุภรรยาของข้า ข้าให้ของเจ้า ถือว่าเอาเปรียบได้อย่างไร จริงไหม
ข้าทำสัญญาไขตัวกับท่านก็ได้
เจ้าจะทำสัญญานานแค่ไหน
100 ปีเป็นเช่นไร
ตกลง
ตอบรับเร็วเช่นนี้เลยเหรอฮะ ข้าต้องบอกมากไปแน่ ฮะ แค่ร่างกายอ่อนแอไม่น่าตายได้หรอกแต่อัปลักษณ์เป็นเรื่องคอขาดบาดตายแต่ข้าเป็นแค่เด็กรับใช้คนหนึ่งหากกินยาของเจ้านายไปจะน่าเกลียดเกินไปหรือไม่
อืม อืม อืม
ใต้เท้าเจ้าแห่งเขา
เจ้าใช้ยาเหยียนปี้นี่ มาปกปิดบนใบหน้าเจ้าเหรอ เจ้าเป็นเช่นนี้ ที่จริงก็งดงามแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ใต้เท้าเจ้าแห่งเขาท่านเข้าใจผิดแล้วสำหรับข้างดงามหรืออัปลักษณ์ก็ไม่สำคัญข้ากลัวว่าต่อไปจะทำให้ท่านขายหน้า ดูออกเลยว่าร่างกายของท่านอ่อนแอมากจำเป็นต้องใช้ยาเม็ดนี้
ข้าไม่ได้อ่อนแอ
ไม่อ่อนแอไม่อ่อนแอข้ารู้สึกว่าจะเอาเปรียบท่านเปล่าๆไม่ได้
เจ้าเป็นอนุภรรยาของข้า ข้าให้ของเจ้า ถือว่าเอาเปรียบได้อย่างไร จริงไหม
เรื่องอนุภรรยาคืออย่างนี้นะท่านเข้าใจผิดแล้วข้าถูกพามาที่นี่เพื่อให้ครบจำนวนข้าเป็นแค่ปีศาจน้อยตัวหนึ่งที่เพิ่งมาโลกมนุษย์ความรักคืออะไรข้าก็ไม่รู้เลยข้าเป็นเช่นนี้แต่งงานกับใครไม่ได้หรอก
ดีเลย หากเจ้าอยากถอดงานมั่นล่ะก็ ยาเหยียนปี้นี่ก็
ยานี้ ข้าจำเป็นต้องใช้จริงๆ
อืม
ใต้เท้าเจ้าแห่งเขาท่านดูนะ ท่านมีความทะเยอทะยานข้างกายไร้สาวงามเคียงข้างยายต้องกลัดกลุ้มท่านแต่งกับอนุภรรยาที่ไม่เต็มใจอย่างข้า มิสู้รับสาวใช้ที่ซื่อสัตย์ไม่ดีกว่าเหรอท่านคิดว่าอย่างไร
อะไรนะ ข้าเป็นเจ้าแห่งเขาเจ้าเป็นคนรับใช้เหรอ
ข้าเป็นกุนซือก็ย่อมได้เล่าปีมีของเบ้งท่านก็มีคนเขลาอย่างข้าคนหนึ่งได้เหมือนกัน
แต่เรื่องแต่งงานระหว่างเจ้ากับข้าน่ะก็รู้จักกันไปทั่วเขตแล้วเป็นเช่นนี้ คงจะไม่ง่ายเท่าไหร่นะ
เรื่องนี้จัดการได้ง่ายมากเรื่องนี้ฟ้ารู้ดินรู้ท่านรู้ข้ารู้ หากท่านไม่วางใจจริงๆแล้วก็ ข้าทำสัญญาไขตัวกับท่านก็ได้
เจ้าจะทำสัญญานานแค่ไหน
บอกน้อยไปดูเหมือนไม่จริงใจข้อตกลงจะล้มเหลวเอาได้บอกมากไปตัวเองก็ต้องเข้าไปยุ่งด้วย100 ปีเป็นเช่นไร
ตกลง
ตอบรับเร็วเช่นนี้เลยเหรอฮะ ข้าต้องบอกมากไปแน่ นี่ แต่ข้ารู้สึกว่าท่านดูเหมือนอ่อนแอจริงๆนะ
ข้าไม่อ่อนแอ
แข็งแกร่ง ข้ารู้จักวิธีบำรุงร่างกายดีๆวิธีหนึ่งอยากรู้หรือไม่
อะไร เหยียนตั้น ที่แดนสวรรค์ลำบากเกินไป ลืมไปแล้วก็ดี ที่โลกมนุษย์ เจ้าเข้าใจก็ดี ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรข้าปรารถนาเพียงได้ปกป้องเจ้าให้ชีวิตเจ้ามีความสุข หากฟ้าถล่มลงมาข้าจะรับไว้เอง เจ้าแค่หลบอยู่หลังข้า ใครก็ทำร้ายเจ้าไม่ได้
ไข่พวกนี้มาจากสวรรค์เก้าชั้นฟ้าล้วนมาจากเซียนไก่ทั้งนั้นมีประโยชน์ต่อพลังวิญญาณของเทพเซียนไม่กินจริงเหรอ
เช่นนั้นข้าก็ไม่กินข้าบอกว่าไม่กิน
บอกดีๆไม่ฟังต้องให้บังคับ
ข้าบอกว่า นี่มันอร่อยเกินไปแล้วอ่ะ
ทำไม ไม่ชอบเหรอ
ชอบ อาหารมื้อเด็กที่เจ้าทำ ข้าชอบที่สุดเลย